โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม P'MUEN BEAM อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Naraka Bladepoint ครับผม ซึ่งวันนี้เราก็ จะมาเล่นตัวละครใหม่ นะ แต่ก่อนจะไปเล่นตัวละครใหม่ขอเปิดกล่องก่อนแป๊บนึง เปิดกล่องก่อน เปิดกล่อง เปิดกล่อง เราจะไปดูว่าเราจะได้อะไร ไปดูวันนี้ว่าเราจะได้อะไร วันนี้ โอ้ย ของฟ้าว่ะ ไม่เอา ไม่เอา อะไรก็ไม่รู้ ระบบเกมกิ้งงกอ่ะ ยังไม่หมด ขอเปิดอีกอันหนึ่ง ยังไง เฮ้ย โอ้โห โอ้นิดเดียว โอ้โห เกือบได้ เกือบได้ของแดงแล้วโถย เนี่ยได้ของม่วงแล้วของอันเดิมด้วยนะ เอามาทำเพื่อ ไม่ยังไม่หมด ยังไม่หมด เราจะสุ่มอีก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  มีครั้งอันนึงครั้งเดียว มา โอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชม มันอันเดียวเอง มันถัดไปกันปุ๊บมันก็ได้ของอะไรแล้วอ่ะ แล้วได้ของม่วงอันเดิมเอามาทำไม โอเค ช่างมันเถอะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นฮีโร่ใหม่นะครับ ที่ มีชื่อว่า
We will dominate.
ฟิเดลเฉินหรือ เซินเมี่ยว
Feria Shun, the powder keg.
ซึ่ง หลายๆช่องก็รีวิวหรือเล่นกันไปแล้ว แต่ผมก็อยากเล่นก็เลยมาเล่นนะ ซึ่ง skill ของเซินเมี่ยวก็คือมันมี ทั้งหมด สอง skill skill ละ2ระดับ skill ขั้นแรกจะเป็นแบบว่า ยิงปืนลงพื้นแล้วกระโดดถอยหลัง ส่วนขั้นที่2จะเป็นพุ่งด้านหน้าพร้อมกับยิงปืน ส่วนอันไอ้ถ้าไม่ตายจะเป็นเรียกหุ่นยนต์ออกมา skill F จะเปลี่ยนเป็นกระโดด ส่วนถ้าไม่ตายขั้นที่2จะเป็นเรียกหุ่นยนต์ออกมาเหมือนกัน แต่ skill F จะเป็นฮิวเกราะนะ โอเค เราไป ดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเลือกตัวละครแล้ว
Ooh, I can't wait to cause trouble.
ซึ่ง เราจะเล่นตัวนี้แหละเซินเมี่ยวนะ เดี๋ยวเราจะเลือกที่เกิด เราจะเลือกเกิดตรงไหนดี ตรงไหนดีวะ เลือกไม่ถูก เอาเป็นว่า ตรงไหนวะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงนี้ก็น่าลงนะ น่าไปไขปริศนานะ จะดีไหมเนาะ อ่ะตรงนั้นก็ได้อ่ะ ไป เราไปเก็บของกันดีกว่าช่วงนี้กิจกรรมตรุษจีนก็กำลังดำเนินอยู่ ก็เก็บอันนี้เราก็จะได้ของเยอะแยะเลย เก็บไปเก็บไปมันเป็นเหมือนกล่องอ่ะ โอเค ตอนนี้ รอเวลาเดี๋ยวเปลี่ยนจุดเกิดดีกว่า เปลี่ยนตรงนี้ดีกว่าเหมือนจะไม่มีใครนะตรงนั้นอะ ในวงเหลืองตรงนั้นเหมือนจะไม่มีใครนะแต่รอบๆนี่รอบวงเหลืองนี่เพียบ เก็บของต่อเก็บของเก็บของเก็บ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 หมดแล้ว เก็บกันไวยังวะอันนึง สวย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลย เอ้ยนี่ก็เป็น skin สันเหมียวนะอยากได้อ่ะ แล้วก็กระบองสองท่อนด้วย สวยอ่ะ มาตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็ฟาร์มก่อน ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์ม ฟาร์มเอ้าเราเจอภารกิจไล่ล่าด้วย ดูกัน แต่ตอนนี้เรายังไม่มีของที่จะไป ไล่ฆ่าใคร นี่ไม่เจอศัตรู ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน ด้านบนนี่มีของดีอยู่จำได้ เล่นบ่อยเล่นบ่อย สาเหตุที่ผมมาอัดนารากะเพราะว่า RV
I've always been lucky.
มันเยอะ ในช่อง RV มันเยอะเดี๋ยวก็เลยแบบ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ RV อยู่นะแต่ว่าเอาเกมอื่นมาปนหน่อย เดี๋ยวมันจะมีแต่ RV อย่างเดียวมันแบบมันน่าเบื่อ ก็เลยเอาอันนี้มา เอานารากะมาเมื่อก่อนก็เคยอ่านนารากะไปแล้ว แต่ก็ อ่านไปประมาณ2คลิปมั้งแล้วก็ ที่เหลือก็ไม่ได้อ่านเลยแล้วก็มาทำ RV เก็บภารกิจไล่ล่า ศัตรูอยู่ตรงฝั่งนู้น นี่เรากำลังจะไปล่ากัน ออกมาซิมานี่เลยมาเร็ว เจอตัวแล้ว มาเลย
สวัสดีครับ
นี่โดนโดน โดน
Don't let me have all the fun.
มาดิมาดิ นี่ไม่มาดิ มาดิก็มาดิครับกลัวที่ไหนล่ะ กลัวที่ไหน เฮ้ยจะ เฮ้ยจะปะดาบกันมา นี่ นี่เรียบร้อยฮะ โอ้ยโอ้ยมันจะสวนมันจะสวนเอ้ยได้อยู่ได้อยู่มันหนีมันหนีมันหนี สวยเรียบร้อยฮะ แตกหนึ่งฮะสวยพี่สวยนะ
Your death brings me one step closer to victory.
ครับนอน เก็บของเก็บของ โอเค เผื่อมันเพิ่มไง โอ้ย ช่วงนี้ยอดวิวตกช่วงนี้ยอดถามว่ายอดวิวตกไหมก็ไม่เชิงหรอก แต่บางคลิปคือยอดวิวแทบไม่ขึ้นเลย บางครั้ง TikTok ก็โดนปิดการมองเห็นอะโคตรบ้าเลย ตอนนี้ศัตรูก็เจอตัวผมแล้ว โอเค
Let's blow something up.
เรารับภารกิจตาเอ เรารับภารกิจไล่ล่าแล้วแต่ตัวนั้นไม่ใช่เป้าหมายแต่ว่าเราก็ขอจัดการก่อนแล้วกัน มาเฮ้ย ulti skill ผิดไม่ใช่ ulti อู้ ร้อนร้อนร้อนยอด เฮ้ยจะเฮ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้โอ้จบเรียบร้อยเฮ้ยโอ้ยโดนสวนเดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยว โอ้ย
I'm calling for backup.
กด ไม้ตายแม่งเลย นี่แหละคือความโกงของเซินเมียวคุณผู้ชมดูไว้นะครับ นี่แน่ นี่แน่ปืนใหญ่ โกงนะปืนใหญ่อะ มันเหมือนเป็นบาเลสต้ากระบอกหนึ่งเลยอะ แต่ก็ เรียบร้อยฮะ
I wish I could say you fought well.
แต่ก็ยังไม่แรงเท่าบาเลสต้าของนารากะนะบาเลสต้านารากะมันแรงกว่าเยอะ หายไปไหนออกมานี่ เฮ้ยไปไล่ล่าเองก็ได้วะ อยู่ไหนอยู่ไหนโผล่มา เป็นตัวภารกิจไล่ล่าด้วย
何？お前はもう死んでいる。
หาง่ายด้วย อ้าวเกาะขาวงี้ก็สวยสิครับยังไง ยังไงเอ้ยเอื้อ เอ้ยมาดิเข้ามาดิ ครับ
Don't rush me.
มาดิมาดิ กลัวที่ไหนล่ะโอ้ยเวียงยังไม่โดนเดี๋ยวเอ้ยจุ๊บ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 ย่อย่อย่อยิงมาเรียบร้อยฮะ แตก
Your death brings me one step closer to
โอเคตอนนี้เราก็ได้เป็น3คิวแล้วนะครับตอนนี้ ผู้รอดชีวิตทั้งหมด ตอนนี้อยู่ในวงก็
Me.
ไม่ใช่อยู่ในวงดิอยู่ในเกม ผู้รอดชีวิตอยู่ในเกมตอนนี้ก็เหลือ15คนนะครับผม
I've always been lucky.
โอเคเอ้ยเราเจอกุญแจถ้ำว่ะกุญแจเปิดถ้ำเดี๋ยวเราไปเปิดถ้ำกันดิเดี๋ยวเราไปเปิดถ้ำกันดีกว่าเสียงแหบโอ้ย <coughs> เราไปเปิดถ้ำกันดีกว่า ไป ยังถ้ำอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงไหนวะ จุดมันจุดมาร์คมันบอกแถวนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้วลืมหาไม่เจอ อยู่ไหนอะ เอาถ้ำอยู่ไหนอะ บั๊กหรือเปล่าเกมบั๊กแน่เลย ไม่ใช่ไม่ได้บั๊กหรอก <laughs> มั่ว มันบอกว่าอยู่ตรงนี้ ข้างล่างเฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตรงไหนวะ เอาชิบหายหาถ้าไม่เจอ เอา เจอแล้ว เนี่ยหาวนอยู่ตั้งนานให้ตายเถอะ
In my hands, this
เตรียมตัวก่อนเตรียมตัวก่อนเผื่อศัตรูมา
serious damage.
โอเค มาเลยมาสัก10อ่ะก็สู้ เดี๋ยวเขาขอวิ่งก่อนนะถ้ามาเป็น10จริงๆอ่ะ โอเค เปิดถ้ำเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเจอ หยกกระบอง หยกทองกระบอง ผมเรียกหยกนะส่วนมากเขาจะเรียกโซเจียนะผมเรียกหยกมีปัญหาปะ มีเกราะม่วง อาวุธม่วง ดาบใหญ่ม่วง
Let's blow something up!
เอาละ ออกฟ้า เอ้ มีหยกกระบองนะแต่ไม่มีกระบองนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาเอาแล้วกัน ไปหา กระบองดีกว่าเอ้ยเจออันนี้ของดี กระบี่นี่ของดีโจมตีระยะไกลได้ เฮ้ยเหมือนตอนนี้ยังไม่มีใครปริศนานะ โอเคนะครับรอบนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับพวกเล่นนารากะมือใหม่นะ ทุกคนดูและเอาไปทำตามนะครับในด่านฮูโรลอสสำหรับพวกเล่นนาราคะ มือใหม่หรือไม่ก็พวกที่เล่นนานแล้วแต่ว่ายังไม่รู้
Fortune favors the great.
ทำตามผมนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน แป๊บนึงเจอกระบองอะ ได้ไหมกระบองขาวก็ใช้แต่จังหวะเนี้ย เราจะใช้กับหยกเนี่ย เอาละเราจะลงไปในนี้
Never mind.
แล้วก็ เราจะ ไต่กำแพง รูปอักษรรูปศรตรงฝาผนังนั้นจำไว้ผมจำไว้เป็นเมื่อกี้ฝั่งซ้ายขวา
They're attacking me!
โอ้ย โดนเลย ซ้ายขวาแล้วก็ซ้าย แล้วก็ ล่าง ซ้ายขวาซ้ายล่างโอเคจำไว้นะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป
Perfect armor for a perfect me.
ด้านบนอีกรอบ โอเคเราก็ขึ้นมาด้านบนแล้ว เมื่อกี้ซ้ายขวาซ้ายล่างใช่ปะ อ่ะก็หาในเนี้ย ให้ตาม ลูกศรที่เราเห็นที่ตรงผนังข้างล่างเมื่อกี้ ซ้ายขวา อันนี้เป็นขวา แล้วก็ข้างนี้เป็นซ้าย แล้วก็ข้างนี้เป็นล่าง โอเค เฮ้ย ทำไมไม่ออกวะ อ๋อผิดอยู่ ไอ้ครั้งนี้ไอ้ตรงนี้เป็นซ้ายตรงนี้เป็นซ้าย ผิดหันผิดด้าน โอเคนี่แหละครับคุณผู้ชม มันเป็นการไขปริศนาและได้ของดีนั่นก็คือเกราะแดงนั่นเองนะครับ แต่ว่าเกราะแดงไม่ได้ drop บ่อยๆนะ แต่ส่วนมากจะเป็นเกราะทองมากกว่ากับอาวุธทองอะไรประมาณนี้ แต่รอบนี้ผมได้เกราะแดงมา ซึ่งก็ใครที่เล่นโฮโลลอสเอ้ยทุยใครที่เล่นนารากะ แล้วเล่นด่านโฮโลลอสอ่ะก็ไปทำ ตามกันได้ ไปเจอของดี มันเหมือน วันนี้เฮอริเคนมันคือเหมือน airdrop อ่ะนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ตรงนั้นมีคนเปิดวงผนึก skill อยู่ แสดงว่ามันน่าจะอยู่แถวนั้นกันหรือเปล่าวะ ไม่แน่ ตอนนี้ก็ยังเหลือ8คนสุดท้ายอยู่ มันทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำไมจำนวนคนไม่ลดเลยวะ หรือหาก็ไม่เจอวะฮะ วงก็เหลือไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะ มันหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไปต้นนั้นดีกว่า สูง เช็คดูดีๆ ก็ยังไม่เห็นใครนะ ตอนนี้เราก็อยู่ หาวเหี้ย ตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวขอบวงนะ ไม่มีใครเลยเหรอวะ เฮ้ยเจอกระบองฟ้าป่ะเอากระบองฟ้าไปดีกว่า สวย โอเคอย่างน้อยมันก็ดีกว่ากระบองขาวอะนะ ไป ต่อ เฮ้ย ตอนนี้เหลือ6คนสุดท้ายครับคุณผู้ชม เฮ้ยเอาจ้าเอเอาเบาเฮ้ย มาดิมาดิครับนอนๆอาจ้าดูจ้าดู ดูจ้าจ้า
Come on, team. Don't make me kill them all myself.
นี่ เอ้ยมาดิ กลัวที่ไหนอะมาดิเอ้ยมาดิครับ เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอเอาผิดท่าผิดท่าผิดท่า เฮ้ยเจ้าเคาน์เตอร์มาเอ้ยเป็นไงสวนสวนสวนเอ้ยใครมาอีกเนี่ยเอ้ยโอ้โหอะไรเยอะแยะ เนี่ย
I'm calling for backup.
เรียกหุ่นยนต์มาเลยมา ปืนใหญ่เลยมาถึงอะ
Tag, you're it.
นี่แน่ แตก หนึ่ง
Say you fought well.
แตกสองนี่เป็นไง solo queue 2-1นะครับน้องๆมาเลย มาดิมาดิครับ จะมีใคร มาทางนี้ไหมนะ ด้านล่างก็มีภารกิจไล่ล่าอยู่ด้วย เราไปเก็บกันดีกว่า โอเคศัตรูอยู่ฝั่งนู้น อยู่ไหนนะ เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งตัว อะไรจะยิงอะไรอะไรอะไร
And
โอ้ โคตรแรงเลยสองนัดแตกโอ้โคตรแรงเลย
you're dead.
บาติสต้าแรงกว่าปืนใหญ่ของหุ่นยนต์ของเซนเมียวอีกอะ <laughs> โอ้ยหลบหลบหลบออกมาดิ เหลือนัดเดียว หลบหลบอะไรหลบทำไมออกมา ออกมา อะไรทำอะไร ออกมาดิ เฮ้ยเอ้ยเจอโอ้ยเฉียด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 ผ่านหูไปนิดเดียว เฉียดเฉียดเอ้ยโอ้ โหไม่โดน
I can't use this.
อุ้ยบวกเองก็ได้วะ มา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มาดิก็มาดิครับเกาะม่วงกับเกาะแดงอ่ะกลัวอะไรกันเอาแล้วเคาน์เตอร์เหมือนกันอีกเอาเอื้อเอื้อ มาดิ เอ้ยโอ้โหมันเร็วกว่ามันเร็วกว่ามันเร็วกว่าเอ้ยมาเรียกหุ่นยนต์มา ยังไงยังไงก็มาดิครับน้องๆก็มาดิครับก็มาดิครับเหย่ซาน มาดิครับเหย่ซาน เหย่ซานเหย่ซานไม่มีแปลงร่างเหรอ ปกติคนเล่นเหย่ซาน มันจะแปลงร่างเป็นลิปโป้นะ เวลาแบบเฉินเหมียวกด skill อะไรอย่างเงี้ยมันจะแปลงร่างเป็นลิปโป้เลยนะแต่อันนี้มันสู้แบบ ไม่แปลงร่างอะไม่มี skill แปลงร่างหรอ มาสวนสวนสวนอุ้ยอุ้ยมันสวนกลับอุ้ยมาเฮ้ยเจออึดอึด นี่ เฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บหิวก่อน
Perfect armor for a perfect me.
หิวก่อน หิวก่อนหิวก่อนมาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกแหลกเฮ้ยแหลกอุ้ยอุ้ยมาดิมาดิปื้อเอาพลังแห่งความแหลกไปกิน
Wasn't even hard.
โอ้โหที่หนึ่งว่ะ โอ้โหที่หนึ่งว่ะ สวย เย้ เหนื่อย โอเค7 kill นะครับคุณผู้ชม ก็คร่าวๆนะ ประมาณนี้แหละเสิ่นเมี่ยว นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งจะ ฟีเดเชน ที่หนึ่ง เย่7 kill เจียว โอเค เป็นไงบ้างครับกับเสิ่นเมี่ยวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตัวใหม่ไอเสิ่นเมี่ยวตัวใหม่เนี้ย เหมาะสำหรับมือใหม่นะมาเล่นไม่ยากด้วย แล้วก็โหดด้วยแล้วก็แรงด้วย ใช่ แล้วมี skill ที่ขี้โกงกว่าใครเขา โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไป เรียบร้อยฮะ สำหรับมือใหม่ก็ เสิ่นเมี่ยวนะ ขอแนะนำ เป็นตัวที่สุดยอดจริงๆนะครับผม บ๊ายบาย ไปละ